ณ บริเวณน้ำตกปาโจ อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทอดพระเนตรเห็นไม้เถา ชื่อใบไม้สีทอง หรือที่ชาวใต้เรียกว่าย่านดาโอะ มีใบสวยงาม ได้ทรงทราบว่าเป็นไม้ประจำถิ่นที่หายาก ใกล้จะสูญพันธุ์ จึงโปรดให้อนุรักษ์และขยายพันธุ์ นอกจากนี้ยังมีพันไม้ประจำถิ่นภาคใต้อีกหลายชนิด ที่ทรงสนพระราชฤทัย และโปรดให้อนุรักษ์สายพันธุ์ไว้เช่น บัวผุด เป็นพืชเบียนหรือกาฝากที่มีดอกขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ในประเทศไทยพบดอกที่มีขนาดกว้างประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ไม้ล้มลุกให้ดอกสวยงามที่เรียกว่าดาหลานี้ ปกติพบชนิดดอกสีแดง แต่ที่ป่าบาลาฮาลาจังหวัดยะลา พบดอกดาหลาสีขาว และสีชมพู ทรงเล็งเห็นว่าดาหลาเป็นไม้ดอกที่ใช้ประดับตกแต่ง และเป็นอาหารได้ จึงมีพระราชดำริให้ส่งเสริมให้เกษตรกร ปลูกเป็นอาชีพเสริมรายได้ พระองค์โปรดการเสด็จพระราชดำเนินไปตามพื้นที่ธรรมชาติที่มีระบบนิเวศแตกต่างกัน เพื่อทรงศึกษาเรื่องพันไม้ เช่นเมื่อเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับ ณ พระตำหนักภูพานราชนิเวศจังหวัดสกลนคร ในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ตามลานหินทราย จะมีดอกไม้ป่าเล็กๆหลายชนิด ออกดอกรวมกันเป็นทุ่งดอกไม้ที่สวยงาม บ่งบอกถึงลักษณะนิเวศเฉพาะถิ่น ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อทรงทราบถึงชนิดพันธุ์และความสำคัญเชิงนิเวศของทุ่งดอกไม้ป่า ได้พระราชทานพระราชดำริ ให้นักพฤกษศาสตร์หาทางอนุรักษ์พันธุ์ไม้เหล่านี้ และได้พระราชทานนามให้ดอกไม้เล็กๆแห่งภาคอีสานไว้อย่างไพเราะว่า สรัจจันทร ทิพเกสร ดุสิตา มณีเทวา และสร้อยสุวรรณา นอกจากนี้ได้พระราชทานนามกล้วยไม้ป่า ที่ทอดพระเนตรเห็นในป่าภูหลวงจังหวัดเลย ว่านิมมานรดี เมื่อมีการค้นพบไม้ถิ่นเดียวพบเฉพาะในประเทศไทย ตามบริเวณเขาหินปูนที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเป็นไม้ต้นสูงได้ถึงหกเมตร ออกดอกสวยงามสีขาว ได้พระราชทานนามว่า โมกราชินี และพันไม้เฉพาะถิ่นของไทยอีกชนิดหนึ่งที่มีดอกสวยงามยิ่ง พบขึ้นอยู่ในป่าดิบเขา ในอุทยานแห่งชาติแม่สุรินทร์จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้พระราชทานนามพันไม้นี้ว่า มหาพรหมราชินี ความสนพระราชฤทัย ความห่วงใย ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ จนถึงพระราชดำริ ให้หน่วยงานช่วยกันฟื้นฟูขยายพันธุ์ และบริหารจัดการระบบนิเวศให้เหมาะสม เป็นพลังสำคัญ ที่จะช่วยให้พันไม้สวยงามต่างๆคงอยู่เป็นมรดกธรรมชาติของประเทศตลอดไป